ห้านะสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นสี่ บนออกสาม สอง สี่สูตรคำนวณได้สอง สี่นะครับก็มาสอง สี่ตรงๆห้างวดติด ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีถูกหวยนะครับรัฐบาลนะครับสำหรับในเมื่อของวันที่หนึ่งสิงหาคมมาแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้มีสมาชิกขอมานะฮะขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสองตัวบนนะฮะเน้นเน้นสองตัวบนซื้อบนเท่านั้นนะครับสถิติห้างวดติดๆนะฮะแล้วก็งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี้ยลงเป็นงวดแรกนะครับลงงวดแรกก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันงวดที่แล้วสูตรนี้ไม่มีให้ดูเป็นการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับชอบก็ซื้อไว้แล้วกันนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้หลักสิบจะได้เด่นสองตัวนะฮะอ่าหลักสิบจะได้เด่นสี่ตัวนะครับขออภัย หลักหน่วยจะได้เด่นสองตัวนะครับเนาะอ่ะสำหรับในผลที่ออกก็จะตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภานะออกไปที่ในศูนย์ เก้านะครับ นั่นแหละก็มาเก้าศูนย์นะอ่าเป็นในที่ในตัวกลับ หนึ่งมิถุนายนนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะได้ในที่ในห้าสอง นะครับก็มาห้าสองตรงๆแน่นะฮะ สิบหกมิถุนาหลักสิบหลักหน่วยนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในเก้าสอง นะครับก็มาเก้าสองตรงๆเลยนะตรงๆสองงวดติดๆแล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับหลักสิบหลักหน่วยผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในสี่ หกก็มาสี่หกตรงๆสามงวดติดๆแล้วก็วันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมหลักสิบหลักหน่วยนะครับผลที่ออกบนก็จะออกไปในที่ในสองสี่ก็มาสองสี่ตรงๆนะครับเนาะอ่ะตรงๆสามสี่งวดติดๆมาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณว่าจะคำนวณยังไงนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ หาในหลักสิบกันก่อนเลยนะฮะหาในหลักสิบอ่ะหาในงวดของวันที่สิบหกพฤษภาก็จะเอางวดก่อนนะวันที่สองพฤษภานะครับเอาในที่ในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้าอ่าหน่วยบนแปดเนาะคูณด้วยห้าแล้วก็สิบล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า แค่นี้เลยนะหาในหลักสิบแค่นี้แหละนะครับถัดไปก็เหมือนกันเก้า ห้า เก้าหลักพันหลักหน่วยบนหลักสิบล่างหลักพันหลักหน่วยบนหลักสิบล่าง หลักพันหลักหน่วยบนและก็หลักสิบล่างสามหลักเท่านี้นะฮะง่ายๆขั้นตอนง่ายๆนะครับเก้า ห้า เก้านะครับเนาะอ่ะหาในงวดนี้ นะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด นะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์จับบวกกันนะครับเจ็ดในตรงนี้นะฮะได้เจ็ดก็สูตรบอกว่าให้เพิ่มไปสองแต้มลดมาหนึ่ง นะฮะ เพิ่มสอง ลดหนึ่งอ่าได้เจ็ดเนาะลดไปหนึ่ง เจ็ดลดไปก็จะเป็นหกเพิ่มไปสองก็จะได้ในที่ในแปดกับเก้าเนี่ย สี่ตัวเด่นหลักสิบ แค่นี้เลยนะเพิ่มสองลดหนึ่ง ถัดมาในหลักหน่วยหลักหน่วยก็จะนำในที่ในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักหมื่นคูณสองหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สามและก็หลักสิบล่างคูณด้วยเลขคงที่ห้าคูณกันได้เท่าไหร่ลดแต้มนะก็เพราะว่าได้เด่นสองตัว วันถัดไปก็เหมือนกันนะครับห้า สอง สาม ห้า ห้า สอง สาม ห้า ห้า สอง สาม ห้า หลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักพันหลักกิโลแน่นะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักสิบล่างแค่นี้เลยนะหาในที่ในหลักหน่วย สอง ห้าเป็นสิบ หนึ่ง สองได้สอง สาม สามเป็นเก้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์จับบวกกัน สองบวกกับเก้าเป็นสิบเอ็ดศูนย์บวกลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์เนี่ย แค่นี้เลยนะครับได้ในที่ในหลักสิบนะครับเนาะอ่ะก็ผลที่ออกก็เป็นในที่ในศูนย์ เก้า สูตรคำนวณได้เก้า ศูนย์นะออกศูนย์ เก้ามาในที่ในตัวกลับนะฮะ งวดแรก ถัดมานะครับหานิ้วกับถัดมาเลขคงที่เหมือนเดิมเลยจากในงวดที่แล้วนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับสองได้หก ลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มไปเป็น ได้ห้า หก เจ็ด แปด หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะนำในสอง ห้าเป็นสิบ สอง ห้าเป็นสิบ หนึ่ง สามได้สาม แปด ห้าเป็นสี่สิบ จะบวกกันนะเหลือสามตัวเดียวแขนแขนนะฮะสามลดแต้มไปก็จะเป็นสอง ได้สองในหลักหน่วยนะครับผลที่ออกในบนก็สาม ห้า สองนะครับก็มาในที่ในห้า สองนะฮะตรงๆเลยเนาะอ่านะครับเนาะถัดไปนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเก้า เก้าเป็นแปด สิบเอ็ด สอง ห้าเป็นสิบ เก้า สองเป็นสิบแปด หนึ่งบวกกันกับแปดได้เก้านะครับลดแต้มไปเป็นแปดเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่ง สี่ตัวเด่นในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยเนี่ยครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า สอง ห้าเป็นสิบ นะครับเก้า สามเป็น ยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็สอง ห้าเป็นสิบ จะบวกกันห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสอง สองนะได้สองลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง ก็ผลที่ออกสาม เก้า สองนะสาม เก้า สองนะก็มาในที่ในเก้า สองนี่ตรงๆอยู่แล้ว ถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม สอง ห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ก็จะเป็นในที่ในสาม ลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ แล้วก็ห้านะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้าบวกกันกับหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในหกนะลดแต้มไปก็จะเป็นห้า ในหลักหน่วยผลที่ออกสี่ หกนะสูตรคำนวณได้สี่ หกเนี่ยตรงๆเลยนะครับก็มาในที่ในบนนะเป็นสูตรบนเนาะ ถัดไปนะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด หก ห้านะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดจับหนึ่งบวกกับหนึ่งก็จะได้สอง ลดไปหนึ่งแต้มนะสูตรบอกแล้วก็เพิ่มไปสองแต้มเป็นสาม แล้วก็สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สี่ สองเป็นแปด เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า จับบวกกันง่ายๆก่อนเลยห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือแปดบวกกันกับเจ็ดนะครับเป็นสิบห้านะสูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็นสี่ บนออกสาม สอง สี่สูตรคำนวณได้สอง สี่นะครับก็มาสอง สี่ตรงๆห้างวดติด ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสลับในล่าสุดนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สี่ ห้านะครับเป็นยี่สิบ เก้า สองเป็นสิบแปด จับบวกกันก็จะได้ในที่ในสามลดแต้ม เพิ่มแต้มนะฮะสอง สาม สี่ ห้า หลักหน่วยสอง ห้าเป็นสิบ สี่ สองเป็นแปด สาม ห้าเป็นสิบห้า สอง ห้าเป็นสิบ จับบวกกันแปดบวกกันห้าเป็นสิบสามสูตรบอกลดแต้ม ล่าสุดจับคู่กันนะฮะก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สอง สอง สาม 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 สอง สี่ สาม สี่ สอง ห้า สามแล้วก็ห้า สอง สำหรับในสูตรนี้นะครับ สูตรสองตัวบนนะฮะสูตรสองตัวบนนะครับสูตรสองตัวบนสำหรับในงวดของวันที่หนึ่ง สิงหานะครับยังไงก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเฮงๆปังๆกันอีกแล้วกันนะครับอย่าว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันซึ่งก็นั่นแหละนะครับก็เข้ามานะครับสลับในเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับพฤษภากันแล้วนะครับสลับในที่ในสูตรนี้นะฮะเนาะนั่นแหละสูตรคำนวณได้ เก้า ศูนย์แต่หวยออกนะครับในที่ได้ศูนย์ เก้าเป็นในตัวกลับงวดแรก ถัดมานะครับสูตรคำนวณได้ห้า สองนะครับก็มาห้า สองตรงๆเลยนะในงวดถัดมานะครับ ถัดไปนะครับออกเก้า สองนะอ่าก็มาตรงๆนะครับในที่ในเก้า สองตรงๆแล้วก็วันที่หนึ่งนับหนึ่งกรกฎาคมนะครับสูตรคำนวณได้สี่ หก นี่ก็มาในที่ในสี่ หกตรงๆแล้วก็วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสูตรคำนวณได้สอง สี่ นะนะก็มาตรงๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ขอให้เข้าอีกถูกกันอีกแล้วกันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วถ้าจับคู่เนี่ยหลักสิบหลักหน่วยนะครับมันก็จะเป็นในที่ได้หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ สี่ แล้วก็สิบ สี่ ห้าเนี่ยมันก็จะได้จับชุดประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะสำหรับในสูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกเดินดีกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสองตัวบนนะครับสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนสูตร x x เจ็ด นะชื่อสูตรนะครับเนาะอาจจะได้จำสูตรง่ายๆนะจำชื่อแล้วกันในสูตรนี้สูตรสองตัวบนสูตร x x เจ็ด ฮะก็ขอให้ถูกอีกเดินดีอีกเข้ากันดีแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะอ่าสูตรนี้สมาชิกขอมานะครับขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับหวังว่ามันจะเข้าอีกเนาะอ่านะครับอ่างวดที่แล้วใครไม่ถูกนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับเฮงเฮงปังปังร่ำรวยแล้วกันนะครับเนาะขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆนะครับเนาะอ่ะใครผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้นะฮะก็ขอให้โชคดีถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาแล้วกันนะครับใครโชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผู้ให้เพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อจับไปหลายตัวขอให้โชคดีกับในสูตรนี้ด้วยกันสูตร x x เจ็ด สูตรสองตัวบนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ